อันนี้ของแท้ครับ มาครับ สวัสดีครับ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จั่งเห็นกวางมายามมัง บัดว่าเข้าขึ้นเล้า จั่งเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียวครับ ครับ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ ไข่หำบ่ได้ฟาดดากเทื่อ <laughs> หลายมื้อครับ ที่บ่ได้มาเจอพี่น้องครับ ผมต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่ามีภาระความจำเป็นหลายอย่างครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของผมดอก ผมอาจสิบ่มีเวลาเฮ็ดครับ มันมีวันปิยะ วันลอยกระทง วันราชสมภพของสมเด็จย่าครับ เราต้องไปร่วมพิธีกัน ก็งานก็หลายครับ ช่วงนี้ก็ออกพื้นที่แถวนาเนี่ยครับ พอดีก็มีเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินครับ ก็เลยบ่ได้มาหาพี่น้องครับ ก็ยังอยู่คือเก่าแหละครับ ผมก็จะเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เรื่อยๆ ครับ อาจจะบ่ถี่ครับ อันนี้บ่ถี่ ตรงนี้ก็หาถ่ายหมอลำ หาเด็กน้อยเต้นไปจั่งซี้นะครับ อันนี้ของแท้ครับ อันนี้ไส้หมูครับ อันนี้ปลาหมึก กินใส่กัน มาครับ ผมก็มักปลาหมึกห่อผักนี่แหละครับ ผมก็บ่มีเวลาไปเอาอย่างอื่นครับ ใส่อันที่มันหาได้นี่แหละครับ เอา กินก่อน กินไปเรื่อยๆ ครับ ตกค่ำตกแลงมาครับ ใช่ละ จุ่มเลยครับ แจ่ว เป็นยังไงครับทางคุณ ฝนตกวะ วานฝนสิเซาตกแล้ว ตกคือเก่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์พยายามตรง ทางบ่ดี มีแต่ขี้ตมโอ้ บอกไงครับ วาสนา ขี้ตมหลายทั้งหน้าก็ได้ครับ ยังบ่พัฒนาดอกครับ หน้าก็คือบ่ได้ค่าราคาของเขาดอก แต่ก็ว่าบ่ว่าสิขายดอกครับ จงไว้ทำกินครับ นี่ใส่ ตันครับเนี่ย ผมซื้อปลาหมึกกับไส้ตันมาแต่ว่า ไส้ตันผมซื้อมา โลนึงครับ สิเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปบ่ล่ะครับ ผมได้น่องงัวมานะครับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเบิ่งว่าสิ กินมื้อใด น่องวัวน่องหมูวะ <laughs> เขาขายให้ในตลาดครับ เขาว่าอันนั้นก็จะแม่นตัวเขาอยู่ตัวเขาอยู่ติ ผมมีพริกอยู่เลยครับเนี่ย ถ้าพริกผมนี่กินกับ พวกส้มพวกหยังพวกล่ะครับ แต่นี่จะบ่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอก นี่ครับ แต่ว่า เอาใส่ก็ได้นี่ครับ นี่ พริก เผ็ดบ่ แต่ว่าเป็นส้มงัวผมก็บ่ค่อยชอบกินนะครับ ส้มงัวส้มหมูส้มปลาเนี่ยได้ครับ ผมจะว่าตักแบบผมจุ่มเลย นี่ครับ โอ้ยพริกเผ็ดครับ ทำไมผมลิ้นผมบางวะครับ ให้ผักหลายๆ นี่ก็ขึ้นฉายเลยครับเด้อ นี่ครับห่อ จุ่มเลย นี่ม่วงครับ ที่อยากซื้อว้ามาถึงไม่กินโชว์ มันสุกแล้วครับ พอได้กินกับปลาแดกแซ่บๆน้ำลายแตกจากบาทเนี่ยนะ กลับกลายเป็นว่าผัด จนมันเหือหมดครับเนี่ย ครับ หัวพานแล้ว นี่ ผมกิน โชว์ผู้เดียวนี่พี่น้องโหครับมันเกิดเหตุการณ์ยังขึ้น พี่น้องอย่างหูบ่ เอาบ่อยากดูผมบอกฟังเลย คือเขากินของแซ่บๆเนี่ย พี่น้องบ่ได้กินน้ำเนี่ย มันเกิดว่า คือบ่ได้กินน้ำเนี่ยใช่ไหม ผมเลยบ่สบายใจ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายครับ ขึ้นฉ่าย นี่เป็นแครอทครับกับบักแตงครับ มันเข้ากันครับ ลองกินมั้งนะครับเด้อครับ ใส่ตัน ปลาหมึก กินน่องงัวมื้ออื่น แจ่วขมๆ ครับ ซื้อมาแล้ว เอาครับ มื้อนี้ถือว่าทักทายครับ ผมอาจจะห่างหายไปจากเวลาหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่ครับ ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติครับ ครับ ก็กินแซ่บๆ กันไปครับ กินหยังก็อย่าจะว่ากันนะครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยวมาม่าหยังก็ อาจสิมีมาบ้างครับ แต่ก็ยอมรับกันไปครับ แล้วมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ ไหมครับ